สี่เลนแล้ว
ด้านหน้านี่ก็ตุ๊บของแปลงยังก็ได้ร้านกาแฟก็ได้
เออนี่นะ
งามอยู่
แต่เฮาผมค่อยมีเวลาอยู่เพ่ก็เลยบ่ได้เยอะ
หน้ากว้างอยู่เนาะ
หน้ากว้าง30 เมตรเนี่ยแรงนั้นมัน
ที่สวยบ้านสวน สวัสดีทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ตำบลป่าแดด อำเภอเฮ้ยตำบลมะแง่วะ
ตำบลป่าแดดครับ ตำบลป่าแดดละ อำเภอกับป่าแดด
อำเภอป่าแดดเนาะ อยู่ตัวเมืองเล่นเหรอ
ไปประมาณ2-3 โลครับจากนี้จากตัวเมืองเนี่ย
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา
ขวา
ก็ไปดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะแปลงเล็กๆนะครับ 1,800,000 บาทนะครับผม วันนี้จะมี
อีก 500 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 1202
รายละเอียดก็คร่าวๆนะครับบ้านเนื้อที่2 งาน 20 ตารางวานะฮะ บ้านมี2ห้องนอน3ห้องน้ำและห้องครัวนะครับห้องรับแขกติดเครื่องปรับอากาศมีโรงจอดรถมีห้องเก็บของหน้าบ้านหรือจะเปิดเป็นร้านขายของชำหรือปรับปรุงเป็นร้านขายกาแฟก็ได้
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 1202
เพราะมีหน่วยงานราชการ ทั่วประเทศนะฮะนายกรัฐมนตรีและคณะ สภานิติบัญญัติมาศึกษาดูงาน ก็ไปดูกันฮะ
ติดถนน
ห่างจากสถานี
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
รถไฟประมาณ 800 เมตรครับ
1202 อีก 2 กิโลเมตร
1202พะเยาป่าแดด
ก็เดินทางไปอีก 1.8 กิโลเมตรฮะบนเส้นทางไอ้ภูกำยาวพะเยาใช่ไหมเนี่ย
พะเยาป่าแดด
พะเยาป่าแดดถนนทางหลวงอะไรหมายเลขเนี่ย
1202
1202ก็ห่างจากตัวเมืองป่าแดดประมาณ1 กิโลเมตร 1 กิโลครึ่งฮะ ตอนนี้บ้านทุ่งสีทองนะครับเข้าถึงบ้านทุ่งสีทองแล้วฮะ บ้านโป่งนะฮะตำบลโรงช้างฮะเดี๋ยวเลยซ้ายนี่เดี๋ยวใจเย็น
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนี่ หมู่บ้านท่องเที่ยวโป่งศรีนครนะฮะ ทางไปที่กำนันตำบลโรงช้างซอย 1 ทุ่งศรีทองครับ
150 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
150 เมตรจุดหมายว่าอยู่ทางขวามือนะครับ
สีเขียวนี่นะ
ใช่ นี่มัน
โรงเรียน
หมายของ
เนี่ยอยู่เนี่ย
ทางขวา
นี่หลังนี้ เข้าไปเลย ไม่เนาะ ไม่จะเบียดละ
ร้อย
เออ
ตำรวจจอด
โอเคถึงแล้วนะครับผม
จอดข้างนอกก็ได้มั้ย
จอดไหนแล้วนะ
ตัวตำรวจ
อยู่ บ้านโป่งศรีนครนะครับนี่ฮะติดกับโรงเรียนอนุบาล นี่ฮะ เป็นบ้านสวนเล็กๆนะฮะ ใจ ใกล้ๆตัวเมืองอำเภอป่าแดดนะครับ ติดถนนคอนกรีตกว้างเลยนะครับ บ้านที่324หมู่11นะครับ ร้อยตำรวจ พงษ์นรินทร์คำนวณฮะ324นะครับ11นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นร้านอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราไปถามข้อมูลดูกัน30 เมตรเนาะ
ไม่ได้อยู่
อันนี้แปลงยังไง
อันนี้ตอนแรกขายแก๊สอยากขายแก๊ส
อ๋อ ไอ้เขาซื้อต่อไปเลย
ครับซื้อต่อแล้วก็มาทำใหม่
ตอนนี้ก็ปิดไว้เนี่ยเหรอ
ใหม่ฮะ
ตอนนี้ก็ปิดไว้เนี่ย
ปิดไว้เนี่ยของมีของอยู่ใน
อ๋อเป็นโรงเก็บของนะ
เป็นโรงเก็บของไปเนี่ยเขาบัลเลอร์นะกับนั้นก็บอกว่าลูกพี่เนี่ยบัลเลอร์เงี้ยมัน บังบ้านจากงามบ้านบัง
มันบังบ้านเนี่ยบัลเลอร์อยู่นี่
อันนี้ความจริงถ้าแปลงร้านกาแฟก็ได้ แต่มีคนมาจอดรถเต็มเนี่ยบางที
เป็นอย่างนะไม่นะ
รถ บัสรถอะไรอย่าง5-6กันจอดหน้าบ้านเต็ม เว้นไว้เขาเข้าบ้านเนี่ยคนมาดู
อ๋อศูนย์เรียนรู้
ดูงานศูนย์การเรียนรู้
อ๋อ
ที่ปีเรียนนั่งไม่พอน่ะ
สถาบัน การเงินชุมชนบ้านโป่งศรีนคร
เนี่ยอยู่นี่
อ๋ออยู่ตรงนี้เองมันมีที่จอดของรถบัสเขาจอดนี่หมดเนาะ
จอดนี่เพราะว่าเข้าหันมันมาได้อ่ะ มันแคบ
หมอเนาะร้านกาแฟเนาะ
นี่ร้านกาแฟ เหมาะเป็นโบราณโบราณเนี่ยน้อย
เขาถาม
ใส่กระจกใส่อย่างเงี้ย
220 ตารางวาเนาะ
ใช่
บ้านนี่รีโนเวทมาเลย
รีโนเวท
แล้วบ้านรักอ้ายอยู่ไหน
บ้านอ้ายอยู่ปังแง่แล้วก็ขายที่ปังแมาอยู่
อย่างนี้ละ
คนเชียงรายมันกับบ้านครอบครัวอยู่
อ๋อขายนี่อยู่บนหนอตรงหัวบนหนอ
ครับ นี่กับกินว่าจะไปแล้วนะ
เอ๊ะโทรหากับบ่ฮับไปดู
มาตัดยามาอย่างเงี้ย
นี่ฮะบ้านก็สวยนะเป็นบ้านสวนเนาะบ้านพักผ่อน
บ้านพักผ่อน วิธีเนี่ยมันนี่ก็มีถ้าสามารถ
มีที่วางเปล่าทำอาคารพาณิชย์อย่างก็ได้นี่
นั่นนะหลายห้องอยู่รถนี่
ถ้านั่นก็ได้เป็นสองนี่สองนี่หนึ่งเนาะ เราไปดูกัน ต้นลำไย7 ต้นนะฮะอยู่ในกลางชุมชนเลยนะฮะบ้านเล็กๆ ตำบลเหนือตำบลป่าแดดเนาะ ตำบลโรงช้างอำเภอป่าแดด
หน่อยมันจะข้ามถนนซีเลนนะ
นี่ครับเป็นบ้านสวน รีโนเวทมา ไปดูทางในด้วยเหรอ เปิดดูทางในด้วยเหรอ
ได้กันได้กัน
ไปดูใน
จับนี่ ขายแก้จับ
จอดรถได้สองกันสบายเลยเนาะ
ไปสามกันได้
สามกันได้นี่ ในด้านหน้าก็เป็นระเบียงโต๊ะรับแขกเนาะ เราไปดูส่วนข้างในบ้านกันนะครับ ก็จะเป็นห้อง
โถงห้องรับแขก
ห้องรับแขกเนาะ อุปกรณ์นี่ไอ้ขนออกหมดก็ถึงจะได้
ถ้าได้ราคาดีนั่นเป๋าออกก็ได้เอาให้หมดไปหมดเลยตู้เย็นก็อยู่ตั้งหลายอย่าง
อ๋อเอาหมดคงรีวิวไปเลย
เอาไปเลยหมดเลยครับ
ราคานี้ให้หมดเลย
ให้หมดเลยขนผ้าเสื้อผ้ามาอยู่กระเป๋าอย่างเดียว
ด้านหลังก็จะเป็นห้องอะไรนะครับเปิด
อันนี้ห้องครัว
ครับผม
แกงอ้อมรักซับตึง
รออยู่ ห้องครัวเนาะ
ตู้เย็นมีห้องน้ำ
ห้องน้ำมีสองห้องครับ
สามห้องครับ
สามห้อง
ในห้องร้อนแต่ละห้องมีห้องน้ำหมดเลย
นี่เป็นห้องครัว อยู่ได้เลยนะเนาะเป็นบ้านเลยนะจะบ้านสวนเลย
นี่คือมดนี่หมดนี่
ไม่หมดเลยเนาะ
หม้อไหตะลายป้า
ในส่วนของห้องน้ำ
ห้องน้ำนอกบอกไฟได้ใจมันละ
อ๋อห้องน้ำไม่ค่อยได้ใช้เนาะ
ห้องน้ำอยู่ข้างนอก
ก็ หิ้วกระเป๋าออกอะ
ตู้เย็นนี่ก็ใหญ่
ตู้เย็นเอาไว้เลยเนาะ
มี ไอ้นี่อยู่ โอ้แต่เราไม่ได้เอาน้ำให้กิน
เฮ้ยเป็นยังครับ ตู้เย็นก็เดี๋ยวไปดูในส่วน อันนี้เป็นห้องอะไรนะพี่
อันนี้ห้องนอนแบบ อ๋อมีเตียงอ๋อไปเตียงหนึ่งละ
อ๋อห้องนอนเล็กเนาะ
ห้องนอนเล็กแบบ
สำหรับเผื่อมีลูกน้อยมี
มีลูกมีแขกมานอนก็อย่างก็อย่างกัน
ครับห้องนี้มีแอร์เนาะ
ห้องนี้มีแอร์
ไม่ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่มีห้องน้ำ
เพราะว่าตีบ้านไออยู่ในตีไฮเนาะ
อยู่เชียงรายฮะอยู่ห้าแยกไอ้แยกห้า
ห้องน้ำนี่ก็สวยอยู่เนี่ย ใช้ได้เลยหน่อยเนาะ
จะได้อะแบบอยู่กัน3-4 คนสบายสบาย เก่งหูกันนอกเขาจะมาแล้วเนี่ย
พอดีใกล้อ่ะก็ดีจงดีป้าเลยเนาะป้านี่
โอ้เตืออยู่ที่ไฮมันกำลังเข้ามา2 วันแล้ว ตามปลาว่าทำผัดจะลุยนะ
แอร์มีตัวเดียวแต่
ตอนแรกมีสามเลยเอาไปตัวนี่ห้องนอน
อันนี้ห้องนอนใหญ่เนาะ
อันนี้ห้องนอนเจ้ามัน
ไอ้มานอนนี่ทุกวันนี่
บอกว่าที่ เดี๋ยวอาทิตย์มา2 อาทิตย์มาข้างหนึ่งเนี่ย
อ๋อมาดูมาแอลใจอยู่นั่น
ครับใจพอนี่ห้องน้ำ
นี่ห้องนอนใหญ่ พี่บนเสี่ยงนักกว่าเอง
โอ้ซึ่งหลายแสนกัน
3-4 แสนวะนี่
ความจริงมันจะมีห้องน้ำนี่เอามาเจาะมาความเพิ่มเติมเข้าไป
สร้างเพิ่ม ก็หาเลย
ครับ
งามอยู่เนี่ยเสียดายเอาขายมั้ยนี่
โอ้ก็ยังว่าขี้ข้านเดียวอ่ะเดียวมาเนาะ
อ๋อเตียวเนาะ บ้านเนาะอยู่ในเมืองเนาะ
อยู่ในเมืองอ่ะ ไอ้เนี่ยก็จะไปแปลงบ้านอยู่เชียงราย
พื้นที่ บ้านนี่อะไรก็
2 งาน2 20 ตารางวา
2 งาน20 ตารางแต่บ้านนี่กี่70
บ้านนี่โอ้โห
บ้านนี่ตอนแรกบ้านนี่เป็น
เนี่ยโซฟาอย่างมีหมดนี่นะไว้
โครงสร้างเดิมหมดอ่ะ
ฮะ
โครงสร้างเดิมหมดเนาะ
อันนี้ ห้องม้าอันนี้กูเตือนเป็นบ้านหน้าต่างอย่างนี้นะ
พี่เวทไหม อ๋อนี่ก็เพิ่ม
เทมาลื้อมาแปลงใหม่อ่ะ
ทำเพิ่มอย่างก็ได้เทปูนเทอย่างก็ได้เนาะ
โอ้หมูนี่ถ้ามีตังเทหมดเลยบ่ต้องให้ใบไม้
งามแม่นแม่นแม่น
เว้นใบไม้อันนี้ รอบต้นลำไย
เพี้ยวอย่างดีเทมันหมดแป่งนี่
ครับ
ร้านกาแฟได้หมดอ่ะ
กอ
ก๋วยเตี๋ยวอย่างก็ได้นะ
เขากอกับไอ้เนี่ยก็ดินบล็อกแหวกทั้งเนี้ยเป็นเนี่ยแล้วก็เอาใบไม้อย่างขวางเข้าไปใน
แม่นแม่น
สะอาดสะอ้านเลยนะ
เขาถ่ายอยู่
เนี่ยตอนแรกมันจะเทโม้ทันที่ขั้นตัดหญ้าเนี่ยครับ
อ๋อมันมาจากทางเนี่ยมันมาจากปากแล้วเนี่ย
ราคานี่เป็นบ้านชุมชนมั้งเนาะ
อ๋อพี่ ครับพ่อขุนเมงรายมาทาง
นี่ฮะอันนี้ส่วนของเอ๊ะทำไมมัน เดี๋ยวนะผมสงสัยตรงนี้ฮะ
เอาบ้านพี่เวียงชัย
อันนี้คืออะไร
เลี้ยงไก่เลี้ยงอย่างก็ได้เนี่ย โค้งหลังคากับมี
ก็บ้านอย่างนี้
ลงเนาะ
<laughs> งงขนาดนี้นี่เลย
เออ เป็นล็อกนี่ดีอย่างไปเก็บของก็ได้ไปห้องเก็บของ
ห้องเรียงอย่างก็ได้เนาะ
ลงหลังคาถ้าห้องนี่มาคุ้มเหียก็โอเคละ ประตูนี่ง่ายมาจากหน้าบ้านคน
แบ่งลงรถก็ได้แล้วนี่
ลงรถก็ได้เนี่ยจอดเข้าไปสุดมันถอยเข้าไปนี่
เนี่ยได้กันหนึ่งอะเนี่ย ปรับปรุงได้หลายอย่างเนาะ
นี่
ตั้งหลังนี่เป็นบ้านคน
บ้านสท
บ้านสท้อด่ะ
บ้านสทซ้ายขวาสท
อยู่ที่เมืองไหนซื้อมากี่ปีแล้ว อันนี้โรงเรียนหนึ่งอันนี้
โรงเรียนบ้านโป่ง
โรงเรียนอนุบาลกะ
โรงเรียนระดับประถมป.6
อ๋อประถมม.6เนาะ
นี่มาได้นี่หลังคาหลังทั้งบ้านบัดนุนนี่กินได้นะบัดนุน
มันหนุนเมืองเขาเนี่ยนะ
บัดนุนเมือง
ซุก
ถ้าซุปกินไม่ได้แต่ว่าถ้า
อ่า อ่า
หมออี้นี่ไปแกงอร่อยมาก
อืม
อีเลยแบบตัดมันนะ
ครับ
เอาไปบ้านกำห้าหกแกง เอาไปแจกเพิ่น
<laughs> วัดไว้
นี่ก็โซล่าเนี่ยค่ะ
โซลาร์เซลล์เนาะ
โซล่าเซลล์ครับ
เทปูนอย่างไม่หมดเลยเนาะเหมาะอยู่นะ
โอ้ถ้าหลาดมดนี่หมด
ไม่ต้องเก็บ
บอกกี่ตังอ่ะเนี่ยเทอ่ะ
อ่า
แล้วก็เขาก็นี่มาล้อมต้นลำไยไว้เนี่ย
อ่า ใช่ใช่ใช่
เก็บกวาดใบมันนี่ก็เอาไปใส่ในต้นมัน
อืม
อันนี้ปีตอนมันอย่างมันเลยเตี้ยลงมากูเตือมันกลุ่มใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อืม ราคาคุยกับเจ้าของโดยตรงเลยเนาะ
ครับครับมาเลยมามีปัญหา
คุยกับท่านโดยตรงเนาะ
ง่ายอยู่ละ
อืม
พอใจเท่าใดพอใจขายก็ขายพอใจซื้อก็ซื้อเลย
พอจะคุยมา เพิ่มซื้อ เอาสบายใจทั้งสองฝ่ายว่านะ
เออ
โอเค
ไม่ค่อยได้อยู่อ่ะ
ก็ได้อยู่เนาะเป็นบ้านแกอยู่ในเมือง เชียงราย
อยู่สายคนบ้านสบายมาก
อืม ไม่ไกลนะอันนี้ศูนย์เรียนรู้นะศูนย์ก็
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน
อ่ะเดี๋ยวผมไปดูพายไปดูนะ
ไปถ่ายแต่ว่าเขาก็มาถ่ายวิดีโอคณะหมู่นายทหารอย่างพวกตู้3-4นั้น
อ่า ดูแกศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้เนี่ย ไม่ไกลนะ
ดูงานทั่วประเทศอะ
เลี้ยวเข้ามาแหมมันกินน้อยเดียวเนาะ150 เมตร
200 เมตรก็ได้หรอ
200 เมตรเนาะเห็นถนนใหญ่อยู่นะเนี่ย
แต่น้อยจะแปลงเป็นถนน4 เลนแล้วนะ
อืม นะครับ ด้านหน้านี่ก็ตบกล่องแปลงยังก็ได้ร้านกาแฟก็ได้
นี่นะ
อ่า งามอยู่
แต่ไอ้เฮาผมค่อยมีเวลาอยู่เพ่ก็เลยบ่ได้เยอะ
หน้ากว้างอยู่เนาะ
หน้ากว้าง30 เมตรเนี่ย
อ่า ที่สวยบ้านสวน
อันนี้ก็บ้านสท
อันนี้บ้านสท
ด้านหลังก็สท
อืม
ของตำบลโรงช้างเทศบาล
อืม อยู่ในชุมชนเลยนะครับเนี่ยบ้านอยู่ตรงเนี้ย
กำนันนี่แม่ทองคำ2 สมัยนะสอนเลย
โอ้โห ชุมชนน่าอยู่เนาะ
ชุมชนน่าอยู่
เพื่อนบ้านเป็นมิตรอยู่เนาะ
เปิ่นจัดระเบียบ
ดี
โอ้เขาบ่ต้องห่วงเลยอยู่นี่นะบ่กลัวมีลักเล็กขโมยน้อยมา
แม่น เนี่ยอันนี้ตรงไปเป็นนี่เนี่ยศูนย์นี่นี่
ศูนย์อยู่ทางซ้ายมือ
นี่หอมชุมกะ
ตรงไปมันก็จะเป็นบ้านที่เขาทำไม้กวาดทำที่โฟมเช็ดเท้าทำ
อืม
ที่ถูบ้าน
อืม
นี่เนี่ยเพิ่นมาดูงานตลอดเนี่ย
อ่า
ทำตุ้มใส่ป่าป่าอย่างเขา
นี่ฮะหมู่บ้านปลอดขยะเนาะแกทำเป็นรูปแบบบ้านดีเนาะ
แล้วมีโฮม
ถ้าตรงไปโพไหนนี่
ฮะ
ถ้าตรงไปออกไหนนี่
ตรง มันแยกซ้ายแยกซ้ายก็ไปทุ่งนาที่
นี่ฮะ
เขาคนมาดูงานดูอย่างโฮมสเตย์
อ๋อ นี่ฮะศูนย์การรู้นี่ไง
เนี่ย
เนี่ยศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลน่าอยู่โรงช้าง อ๋อนี่ไงที่เอามาประชุมกันเนาะ ทำร้านกาแฟอะไรได้หมดเนาะ
อันนี้เวลาเปิดมาประชุมก็จะประชุมอยู่ในห้อง
อ๋อ
แล้วก็บ้าน
เขาประชุมหมุนบ่อยก่อน
บ่อยอยู่แต่ช่วงโควิดนี่ก็บ่ค่อยบ่เท่าได้แล้วเพราะว่า
ก่อนนี้รถบัสหว่าเล่นนะ
โอ้นี่เข้ามาลงนี่
ศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านปลอดขยะ zero waste
แล้วเอาไปจอด Zero Waste เนี่ย
ชุมชนน่าเงียบน่าอยู่เนาะ
นี่บ้านกำนันเนี่ยที่ทำการกำนัน
อ๋อนี่กำนันลงช้างตำบลลงช้าง นี่มันกำนันนะ
ตัวอย่าง
โอเคครับชอบแปลงนี้ก็ทักมานะครับใกล้ที่สำคัญสถานสำคัญมากมายเนาะ
นายมานพชัยบัวคำ
ไปฮะ
ลาพระบาท
อ๋อพระบาท
บ้านกำนันนั่นแหละ
<laughs> กำนัน
โฮมสเตย์ สร้างทางรถไฟเปิดกับมา เช่ามา
อ่า
พวกวิศวกรพวกไอ้โฟมเนี่ย
อืม
เนี่ยเปิดเอาไว้
อ๋ออย่างไร
กระป๋องกาแฟเป็น
กระป๋อง
เก้าอี้นั่งนะ
เออ
ผมดูการดูงานกัน
สถานที่ใกล้เคียงที่บ้านหลังนี้ก็มี
งานกันประมาณอีก30 เมตร
ครับ เนี่ยสถานที่ประชุมนะของหน่วยงานราชการนะครับ เนี่ยกำนันนี่คนนี้เหรอ มานพชัยบัวคำ
โอ้เสียงดัง นี่มารีวิวมานี่จะได้หูเปิดบ้านโป่ง
อืม
มานี่มีขนาดมาดูงานดูอย่าง
แม่น
นายทหาร ของกองบัญชาการทหารสูงสุด
เขามาประชุมบ่อยเนาะหมู่ในหมู่คณะมนตรีอยู่มั้งเนาะ
มาบ่อย นายกก็มานี่เนาะ
นายกก็มาเนาะ
นายกก็มาเปิดงานมันโป่ง
อ๋อ โอเคขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
หน่วยงานราชการของจังหวัดเชียงรายก็มา หลายที่หลายอำเภอก็มามีหมด
อืม